บุญกุศลเหมือนต่างอย่างไรในการปฏิบัติธรรมนะ กลับมาสู่ ภาคเช้าที่เราจะมาคุยกันเรื่องโลกสวรรค์บุญบาป ศีล ก็ว่ากันไปคราวนี้ก็จะ เป็นเรื่องที่ เกิดความสับสนหรือไม่ก็ใช้ร่วมกันหรือว่ามีความเข้าใจตรงกันว่าไอ้บุญกับกุศลเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันอย่างนี้นะ บุญกับกุศลนี่มันเป็นสัญลักษณ์หรือมันเป็นคำแทนสภาวะธรรมนะแทนสภาวะธรรมหรือว่าแทนอาการของจิตนะ อาการของจิตที่ถ้ามันเป็นบุญอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการปลื้มใจปิติใจอย่างเงี้ยนะมันเป็นอาการของมันอันนี้ขอย้ำว่า หลวงพ่อไม่ได้พูดไปตาม ศัพท์แสงอะไรที่เขาพากันตีความตามหลักฐาน โบราณวัตถุอะไรตามหลักวิชาการอะไรทั้งนั้นน่ะ จะตีความตามที่เห็นในจิต เนี่ยเห็นในจิตของเราเนี่ย ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือว่าการที่ เอาจิตไว้ที่กายเนี่ยเราจะเห็นบุญหรือเห็นกุศลนี้ได้อย่างไรนะอันเนี้ย เราสามารถจะเห็นบุญกุศลได้แล้วมันแตกต่างกัน มันต่างกันนะมันไม่ใช่ตัวเดียวกันมันคนละอย่างกัน มันเป็นอาการของจิตเนี่ยมันไม่ใช่เป็นใครจะไปไอ้นึกว่าเป็นบุญเราได้บุญเราจะขึ้นสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้มันก็ขึ้นสวรรค์ก็ใช่อ่ะนะอันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าบุคลาธิฐานหรือว่าเป็นตัวที่เอามายกเป็นละครน่ะ บุคลาธิฐานคือละครแหละเป็นบุคคลเป็นตัวตนอะไรเนี่ยเพื่อจะให้เราเข้าใจง่ายนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นตัวในการปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วมันก็เป็นความปลื้มใจปิติใจนี่แหละ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันถ้าหากว่าจิตเราที่เขาเรียกว่าญาณะหรือญาณังหรือวิญญาณน่ะใครมีญาณ ญาณังเนี่ยแปลว่า รู้ทันนะแปลว่ารู้ทันคุณรู้ทันนะหรือว่าคุณมีสติที่ไปรู้ทันจิตมันอ่ะ คุณก็จะเห็น บุญเนี่ย คือมันเป็นความปลื้มใจเป็นความชอบใจของเราเนี่ยแหละมันเป็นเวทนาอย่างหนึ่งเป็นความสุขนะเป็นความสุขแล้วมันจะเกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆจะมีกำลังเนี่ยก็เรียกว่ามีพละห้ามีพละมีกำลังแล้วมันจะเกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วมันเกิดความปิติใจ หรือไม่ใครก็เข้าฌานเนี่ยเข้าไปเข้าฌานถึงฌานสองก็เป็นปิติก็เข้าไปอยู่ในฌานนั้นมันก็ปลื้มใจมันก็เกิดเห็นสิ่งนั้นบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้ คือบุญ ส่วนกุศลเนี่ย กุศละเนี่ยกุศละมันแปลว่า มันเกิดขึ้น คือมันเกิดขึ้นเองมันเกิดขึ้นเองโดยที่ ไม่ไปตามความคิดคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นอกุศลเนี่ยคือมันจะติดไปกับการเกิดขึ้นของจิตอกุศลกุศละเนี่ยกุศละเนี่ยคือมันเกิดขึ้นเองแต่ว่าอกุศลเนี่ยคืออะเนี่ยมันไปติดกับจิตคือมันไปเกิดอยู่กับจิตเนี่ย อาปะอุปะอะไรเนี่ยมันจะไปเกิดอยู่กับจิตคือความหมายว่าเป็นอวิชชามันเกิดขึ้นมาเป็นอกุศลเนี่ยมันก็เหมือนมันเป็นอวิชชานั่นแหละนะมันคืออวิชชานั่นแหละคือ มันเกิดขึ้นโดยที่มันเกิดขึ้นในความคิดอ่ะมันติดอยู่ในความคิดเลยไอ้ตัวอกุศลน่ะ แต่ว่าตัวกุศลเนี่ยคือมันตัดจากความคิด เนี่ย <laughs> ก็พ้นอุปมาไปไม่ได้อีกแล้วนะว่าก็อุปมาก็เหมือนกับบุญเนี่ยมันก็เหมือนกับลูกโป่งนะเนี่ยมันเหมือนลูกโป่งคือมันดูสวยงามดูมีสีสันดูเบาอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้กุศลนี่มันก็เหมือนกับมีดอ่ะคือมันตัดขาดจากความคิดอ่ะกุศลนี่คือ มันเป็นการตัดขาดจากความคิดอย่างเช่นวิชาหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นมันมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งว่าเราทำความรู้สึกทางกายเนี่ย เรารู้สึกที่กายปุ๊บเนี่ยมันจะตัดจากความคิดมานี่เป็นกุศลเนี่ยอันนี้เป็นกุศลแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นวิชาหนึ่งนะยังไม่เกิดวิชาแต่เป็นกุศลแล้ว อันนี้คือความหมายมันอย่างนี้นะ อันนี้ความหมายในการปฏิบัติธรรมนะไม่ต้องไปเอาหลักวิชาการมาตีความอักษรศาสตร์อะไรต่างๆมาตีความให้นะแต่ว่าถ้าคุณปฏิบัติธรรมแล้วคุณจะเห็นคุณจะเข้าใจในสิ่งนี้ ถ้าหากว่าคุณเข้าไปคุณทำไปแล้วคุณจะเข้าใจมันเรื่อยๆโอ้ไอ้กุศลกับบุญเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ ไอ้บาปก็เหมือนกันนะบาปนี่เป็นความไม่ชอบใจไม่ชอบใจก็จะเกิดของมันปุ้งปังปุ้งปังก็เรียกว่าความฟุ้งซ่านของจิตหรือว่าอะไรคือความร้อนความก็เรียกว่า ทั้งไอ้โลภะราคะไอ้พวกเนี้ยมันก็เหมือนกันนะทั้งโลภโลภก็ชอบ ราคะก็ชอบคือมันร้อนน่ะ ไอ้นั้นมันก็จะเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นปึ้งมันก็ไปมันร้อนมันก็เกิดอีกร้อนอีกคือถ้าใครอยู่ในนั้นมันก็คนอยู่ใน เหมือนกับเราปิ้งปลาปิ้งเนื้ออะไรต่างๆมันจะเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็จะร้อนของมันอยู่อย่างนั้น ถ้าเราเอาน้ำไปใส่เอาบุญไปใส่มันก็ยังชั่วมันก็จะคนละอย่างกันนะมันเป็นคนละแบบกันอันหนึ่งน้ำอันหนึ่งไฟอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันจะคนละอย่างกันมันจะอยู่ตรงข้ามกันระหว่างบุญกับบาปแต่ว่าลักษณะเดียวกันก็คือมันเกิดต่อเนื่องมันมีกำลังที่เกิดต่อเนื่องกันถ้าใครทำบุญหรือว่าเป็นจิตเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นความชุ่มชื่นใจปิติใจในต่อเนื่องกันออกไป แต่ว่าใครเป็นบาปกำลังโกรธกำลังโมโหอยู่มันก็ร้อนต่อเนื่องกันไปมันก็ร้อนโมโหยังคิดที่จะทำร้ายจะเอาคืนจะนึกอยู่งั้นอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนั่นคือบาป ส่วนอันนี้จะมาให้ แต่ว่ากุศลกับอกุศลมันไม่เหมือนกันนะไอ้อกุศลนี่มันไม่เป็นบาปอย่างนั้น อกุศลนี่มันไปอยู่ในความคิดคือ ทั้งบุญทั้งบาปทั้งอะไรนะเป็นอกุศลทั้งหมดเลย <laughs> คือมันหมายถึงว่ามันคุณไปอยู่ในความคิดหมดเลย เมื่อคุณออกจากความคิดมาคุณถึงจะเป็นกุศล อย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือความหมายตามการปฏิบัติธรรมนั้น ผู้ต้องคืออย่างคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าคุณต้องปฏิบัติเท่านั้นนะคุณถึงจะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อพูดเนี่ย บางคนอาจจะเอ๊ะมันสงสัยอ่ะมันจะ พอฟังไปแล้วบางทีก็เข้าใจหลวงพ่อเนี่ยพูดแล้วมีเหตุมีผลมีปัจจัยต่างๆที่เข้ามาแวดล้อมโอ้ดีดี บางครั้งฟังไปแล้วก็ไม่เข้าใจเอ๊ะมันอะไรเข้ามาถึงวะเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ไปดูหนังเรื่องเดียวกันนะคือไม่ไปทำคือไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรือว่าไม่เอาทำกายคตาสติหรือว่าทำความรู้สึกทางกายเนี่ย แล้วก็จะเห็นจิตมันตัดจากความคิดมา ไอการตัดจากความคิดมานั่นแหละไม่ว่าจะเป็นการเดินสมมติเดินจงกรมเนี่ยเรารู้สึกที่เท้าเนี่ยอันนี้เป็นกุศลแล้วนะ เพราะมันตัดออกจากความคิดมาเพราะปกติ ความคิดไอ้จิตเนี่ยมันจะไปอยู่ วิญญาณเนี่ยมันจะไปอยู่สี่ที่ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ไอ้ตัวรู้เนี่ยที่ตัวที่เราไปรู้เนี่ยต่างๆเนี่ยเป็นตัววิญญาณเนี่ยมันจะไปอยู่สี่ที่นี้ ไปอยู่สี่ที่นี้ไม่อยู่ที่ใดที่อยู่ที่หนึ่ง อย่างเช่นเอาอย่างเรา ทำบุญกิริยาด้วยการสวดมนต์อย่างเงี้ยสมมติ เมื่อเราสวดมนต์เนี่ยจิตของเราเนี่ยมันไม่ไปอยู่กับความคิดมันมาอยู่ที่บทสวดมนต์เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ จิตของเราไม่มาอยู่ที่บทสวดมนต์เนี่ย มันก็จะไม่ต่อเนื่องกันไปมันก็จะ <laughs> ไปมันก็จะไม่ต่อเนื่องกับ มันก็ไม่เหมือนเพื่อนด้วยมันไม่ต่อเนื่องกับบทสวดมันก็จะสวดไปไม่ได้เพราะว่าคุณไม่มีจิตที่เป็นบุญ ที่เป็นกุศลที่ออกมานี่แต่ว่ามันไปไม่ไปเวลาที่เราสวดอยู่เนี่ยมันก็ไปส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งมันก็ไม่ไป <laughs> มันเป็นทั้งบุญทั้งกุศลในการที่เราทำบุญกิริยาด้วยการสวดมนต์ หรือแม้กระทั่งการภาวนาพุทโธการภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยมันก็เป็นการทำบุญและก็ทำกุศลด้วย นะ การทำบุญก็คือ ให้เรามีความปลื้มใจปีติใจอยู่กับการอยู่ในพุทโธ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 นั้น การเป็น กุศลก็คือการตัดจากความคิดเข้ามาอยู่ที่ คำภาวนาพุทโธนี้ อันนี้คือหลักของมันเป็นอย่างนั้นคือว่าเรียกว่าบุญกับกุศล บุญกุศลบุญกุศลนะแต่ว่าถ้าหากว่ามันตกกระแสหรือมันเป็นวิชาเนี่ยคือมันจะตัดความคิดมาโดยที่เราสามารถจะเห็นมันได้ เห็นความคิดที่ตัดมาได้นะนั่นจะเป็นวิชาหนึ่งจะเริ่มตกกระแส จะเริ่มตกกระแสที่จะไป เดินไปสู่ฝั่งนิพพานนี่คือฝั่งที่จะทิ้งแล้วแต่ว่าต้องเห็นอย่างนั้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนเห็นวิชาสองจนเห็นวิชาสามแล้วก็ตกไปก็จะไป ยถาภูตญาณทัศนะต่อไปก็จะไป คือไปเห็นธรรมตามความจริงนะแล้วก็ไปวิราคะก็คือไปแบบไม่สนใจคือ ไปนิพพิทาก่อนอันนิพพิทาคือ มันอิ่มมันเต็มคือเห็นจนโอ้มันเป็นของมันอย่างนั้นเองแหละมันอิ่มไม่เต็มมันอิ่มมันเต็มนี่คือแต่นิพพิทา ไม่ใช่แปลเบื่อหน่ายเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่อยากเอาไปทิ้งมันนะนั้นมันเป็นเรื่องของพวก ทำอสุภกรรมฐานที่จะให้ทิ้งอารมณ์อื่นแล้วมาอยู่อารมณ์เดียวนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะบรรลุธรรมเนี่ยที่เห็นธรรมตามจริงเนี่ยคือไปทางวิปัสสนาเนี่ย มันจะต้องไปเห็นธรรมตามจริงก่อนไปเห็นจิตมันทำงานเห็นความเกิดดับของจิตก่อนนะเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน เห็นไม่ใช่สว่างทันทีไม่ใช่ได้แจ้งทันทีเราต้องเห็นหลายครั้งบ่อยครั้งจนมันเกิดความเคยชินเรียกว่ามันอิ่มมันเป็นนิพพิทา อิ่มมันเต็มเนี่ยแล้วก็วิราคะพอวิราคะคือไม่สนใจต่อไปอีก พอไม่สนใจก็ทำไงต่อพอไม่สนใจก็ วางปล่อยวางนะไม่สนใจก็ไม่ไปต่อปล่อยวางปล่อยวางคือนิพพิทาเอ้ยไม่ใช่ไอ้ วิมุตตินะการปล่อยวางคือวิมุตติ แล้วก็ เมื่อปล่อยวางวิมุตติหรือนิพพานเนี่ยตัวเดียวกันเนี่ยตัววิมุตติตัวนิพพานเนี่ยคือมันไม่ไปต่อ นี่วิมุตติกับนิพพานวางแล้วมันไม่ไปต่ออย่างเงี้ยนะแล้วคราวนี้ เราก็เกิดญาณไปเห็นทันว่าการมันไม่ไปต่อเป็นยังไงเนี่ยคือเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะตัวนั้นนะคือตัวสุดยอดตัวสุดท้ายที่จะวางได้อย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างวางได้อย่างสิ้นเชิงซึ่งอันนี้เนี่ยต้องปฏิบัตินะถึงจะไป คือตัวที่จะพาไปได้คือทั้งบุญทั้งกุศลนี่แหละนะบุญก็เป็นเปรียบก็เหมือนอาหารที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงกุศลก็คือการที่จะไปทำงาน ถ้าหากว่า เราสมมติว่าเราจะพายเรือจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอาหารหรืออุปกรณ์ที่จะหล่อเลี้ยงเนี่ย ต้องมีไปด้วยนะพวกบุญพวกกุศลเนี่ยพวกบุญเนี่ยส่วนกุศลนี่ก็คือ ไม้พายหรือว่ากำลังบังชาที่เราจะพายไปนี่แหละจะพายเรือข้ามฟากเนี่ย ลักษณะอย่างนี้นะ กุศลจะเป็นตัวทำงานบุญเนี่ยเป็นตัวหล่อเลี้ยงอันนี้คือความหมายมันจะคู่กันอย่างนี้นะในบาลีก็จะอาจจะไม่คู่กันเท่าไหร่เพราะว่าบาลีมันจะ ในบุญกุศลของเราเนี่ยมันจะเป็น ความเชื่อเดิม ในศาสนาเดิมที่เรามีอยู่แล้วส่วนไอ้ตัวกุศลเนี่ยมันมาจาก ทางบาลีจากไอ้อินเดียจากไอ้จากพุทธนะจากพุทธมาผสมกันกับความเชื่อเดิมของเราเนี่ยที่เป็นศาสนาพุทธของเราอยู่ในทุกวันเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่า คุณไม่ต้องไปยกเลิก ไม่ต้องไปยกเลิกอะไรไอ้ความเชื่อเดิมความเชื่อที่เรามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปนะแต่ว่าคุณปฏิบัติธรรมนะแล้วคุณก็จะเห็นเองแล้วจิตมันจะ เห็นทำตามความจริงมันจะนิพพิทาวิราคะจะวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะของมันไปโดยลำดับเองตามกำลังหรือว่าตามเขาเรียกอินทรีย์ห้าพละห้าของเราเอง โดยอาศัยบุญกุศลนี่แหละนะซึ่งการทำบุญของเราก็จะทำง่ายๆบ้านเรานี่ก็ทำทานอย่างเงี้ย ใส่บาตรตอนเช้าอะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นการทำบุญเท่านั้นแหละนะ เมื่อไหร่ที่จิตของเราเนี่ยตัดจากความคิดมาอยู่ที่บุญหรือว่าอยู่ที่การกระทำของเราเนี่ยอันนี้มันก็เป็นกุศลนะคือมันตัดจากความคิดมาได้นะเป็นกุศลถ้าหากว่าอยู่ในความคิดอยู่มันก็ยังเป็นอกุศลอยู่หรือเป็นอวิชชาอยู่ <laughs> มันก็ยังคิดเนี่ยถ้าว่าทานบุญบุญเนี่ยนะเราไปอธิษฐานคิดต่อไปว่าอยากจะเป็นโน่นเป็นนี่อันนั้นมันก็จะเป็นมันไม่เป็นกุศลมันจะเป็นแค่บุญนะเป็นแค่บุญว่าคุณก็จะปลื้มใจว่าอยากจะไปตั้งเป็นเทวดานิกายใดนิกายหนึ่ง <laughs> อาจจะไปอยากไปเป็นแต่อาศัยท้าวเป็นท้าวเวสสุวรรณเลยเป็นอะไรเองแล้วแต่ไปบนบานศาลกล่าวคือถ้าขอถ้าอยากได้พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นบุญเวลาเราไปทานไป สักการะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นบุญทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันไม่เป็นกุศล คือมันไม่ทิ้งความคิด ความคิดมันก็จะคิดต่อไปอยากได้โน่นได้นี่ พอหลังจากที่ไปสักการะแล้วได้สิ่งนั้นมาก็จะผูกพันเข้าไปใหญ่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปิติ เป็นปิติหรือไปยึดอยู่ในผลนั้นอีกนะยึดอยู่ในผลไปเชื่อไปเกิดความเชื่อ หมายมั่นขึ้นไปอีกนะอันนั้นมันก็ยิ่งจะทำให้เราห่างจากการจะทิ้ง เพราะฉะนั้นการเดินทางในทางที่เราจะ ทำบุญกุศลพวกนี้เราก็ต้องเดินทางสายกลางเลยพุทธเจ้า บุญก็ทำก็ไม่ได้ไปว่าเลยไม่ได้ ไม่ว่าเอ้ยเราไปทำไม่หรอกไหว้หรอกไอ้พระพุทธรูปพวกนี้มันเป็นแค่ดินแค่หินแค่ทรายหรือแค่เหล็กแค่อะไรไม่ไหว้แล้วเราไปทำลายไม่ต้องไปทำลายก็บุญก็อยู่ก็ทำบุญได้ก็อยู่ในศาสนาเราก็อยู่ทำบุญได้ หรือไม่ก็ ทำที่คนมาสอนไอ้ที่ใน YouTube อะไรต่างๆที่สอนไปนู่นไปนี่ไอ้ที่เขาสอนผิดสอนอะไรเราไปถือเอาตามที่เขาผิดนั้นเราก็เป็นบาปไปนี่มันก็ไม่ได้เป็นบาปมากมายขนาดนั้นไอ้อยู่ในจิตของเราเนี่ยมีบาปเยอะกว่านั้นอีกเยอะแยะเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าไอ้ กุศไอ้บาปที่เราทำมาเนี่ยในจิตของเราที่สะสมมาเนี่ยมากมากกว่าไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เราฆ่าคนตายแล้วเราถูกไปประหารนะไอ้แล้วก็เขาไปฟันเอา มีดปาดคอเราเลือดเราไหลออกมาเนี่ยมากกว่ามหาน้ำในมหาสมุทรอีกนะมันมากขนาดไหนไอ้บาปที่เราทำมีอยู่ในจิตของเราเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงว่าเราทำบาปอันนี้มันจะ ไปฟังอันนั้นมาไปทำเนี่ยจะผิดจะบาปมากงั้นโอ้ยมันบาปมามากกว่านั้นอีกนะเพียงแต่ว่าเราจะ ละหรือว่าทำกุศลอย่างนี้ได้ยังไงก็คือมาปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติธรรมตามมรรคแปดของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือการทิ้งความคิดนะทิ้งความคิดทำบุญไปก็ทิ้งความคิดไปได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปทำบุญทำบุญก็ได้ มีความเชื่อเดิมอยู่ก็ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญต้องปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วคุณก็จะเห็นแล้วก็คุณจะละในสิ่งที่คุณทำไม่ถูกเองก็เรียกว่าศีลปตปามาสคุณจะก้าวข้ามศีลปตปามาสไปได้เองถ้าคุณปฏิบัติธรรม